แม่กิมง้อเปิดทางลัดสู่ทองคำไม่ต้องรอเงินก้อนโตก็เป็นเจ้าของทองคำได้ แม่กิมง้อเผย 4 วิธีลัดสุดพิเศษที่ทำให้การลงทุนทองคำเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่คุณคิด 1. ใช้เงินแค่ 10%ซื้อทองล็อกราคา เพียงมีเงิน 10%ของราคาทองวันที่ลูกค้าทำรายการ ก็สามารถเป็นเจ้าของทองคำได้ ส่วนที่เหลือทางร้านออกเป็นตั๋วรับฝากทองให้ค่ะ สามารถผ่อนต้นตามที่ลูกค้าสะดวกได้เลยค่ะ 2. เปิดออมทอง รับโบนัส 3.5%ลูกค้าฝากออมทองขั้นต่ำ100 บาท สะสมไปเรื่อยๆ จนถึงน้ำหนักทองที่ลูกค้าต้องการถอนออมทอง ยึดราคาวันที่ลูกค้าเข้ามาทำรายการ ทางร้านมีเงินปันผล 3.5%ต่อปีให้ เพียงลูกค้าถ่ายรูปรีวิวให้แบบนี้ รับเงินปันผลทันทีได้เลยค่ะ 3. ซื้อทองคำแท่งแบบทยอยซื้อสะสม คือการที่ลูกค้าซื้อทองในแต่ละวัน เช่น วันนี้ลูกค้าต้องการออมทอง 200 บาท ลูกค้าก็จะได้น้ำหนักทองในวันนี้ค่ะ ซึ่งทุกวันที่มีรายการโอนออมทองคำแท่งเข้ามา ก็คือลูกค้ากำลังเก็บเป็นทองนะคะ เช่น ออมทอง 2,000 บาท ณ วันนี้ ราคาอยู่ที่ 62,400 บาท ลูกค้าจะได้รับปริมาณสะสมทองอยู่ที่ 0.4790 กรัมค่ะ ซึ่งหากราคาทองสูงขึ้น ลูกค้าก็จะได้กำไรทันทีค่ะ 4. ใช้เงินสดซื้อทองคำแท่งและฝากต่อกับแม่กิมง้อหรือก่อทุน วิธีนี้ลูกค้านิยมทำกันค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นการนำเงินที่ลูกค้ามีอยู่แล้วมาลงทุนซื้อทองคำแท่ง แต่มีความต้องการนำเงินบางส่วนไปต่อยอดในธุรกิจหรือใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ลูกค้านำทองคำแท่งฝากต่อกับแม่กิมง้อหรือก่อทุนได้เลยค่ะ ซึ่งทางร้านให้ยอดรับฝากสูงสุดถึงบาทละ 53,000 บาทค่ะ ห้างทองแม่กิมง้อเปิดให้บริการ 2 สาขา สาขาที่ 1 สาขาสำนักงานใหญ่อยู่ตรงข้ามร้านสิริพันธ์ห่างจากโรงพยาบาลบางสะพาน 700 เมตร สาขาที่ 2 สาขาเกาะยายฉิม อยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทขาล่องใต้หรือปั๊มเกาะยายฉิมค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ @HLG789 ได้เลยค่ะ